โทรมาบอกยายแต่บ่
ยัง
ยังเลย
ยัง
ด่านที่ได้ผ่าตัดได้
ยัง
อ้าว
แต่ว่าผลมันออกมามื้ออื่นก็คาดว่าเอ้า ก็ยังแห้งสิดีใจเข้ามาอีก
บืนน่ะเบิดมือน่ะฮู้แหละประตูเป็นจังไดกะ
ก็ถือว่า รอบตัวคือ แบบเพิ่นว่าแล้วมื้ออื่นเป็นคิวของชินชัยผู้เดียวหมดมื้อ
ใจผู้เดียวเบิดมือว่า คนอื่นแทบสิบ่นั่นเลยนะก็นั่นอยู่ ก็คือ ก็ให้ความสำคัญอยู่พี่น้องกับคนเจ็บคนป่วยเบิดทุกคน
เอาภาวนาเอาทุกๆนอนกลางคืนค่ะภาวนาจังไง หลานได้ผ่าตัด ได้รักษา
นั่นแหละเอ้าโทรเบิ่งดูโทรบอกลูกบอกเมียดู มาได้ได บาท มัดจำแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย100,000 บาทถ้วน ไป ตุเมื่อบาทนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวอยู่บ่ ฮะบ่หิว เอาแล้วอิ่มหมดข้าวหน้าบาทนะ <laughs> หลานจะได้ผ่าตัดได้อิ่มข้าวเลยบ่ โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องค่ำแล้ว มื้อที่4แล้ววันนี้พากันกลับ ห้องกับหอกับเพื่อนกับซานก่อน พี่น้องเอ้ยโอ้รถก็จอดพอ มาจอดไว้ใกล้กุ้งย่อหรอกยันประตูเชียว พี่น้องเอ้ย เอ้าใกล้กุ้งย่ออีกแล้วบ่ใกล้กุ้งย่อก็ใกล้กุ้งไม้คือเก่าได้นี่ก็ได้ กกไปช่างบัดนี้กกขามบ่ กกหยังกุ้งย่อคือเก่า กุ้งย่อ กุ้งย่อก็กกขามน้อยโอ้ยหมานกุ้งย่อ บุญค้ำบุญย่อ ไปแขนไป ขึ้นมาขึ้นมา เมื่อ โอ้ ไป พี่น้องเอ้ย ไป เมื่อบาทนี่ เมื่อบาทเมื่อซองเมื่อเฮือนเมื่อซ่าน ค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ชักสิไปกินยังเอากับบ่เตียงกับบ่อยากเลยบ่ได้กินข้าวก็แต่เช้าเลยบ่ได้กินข้าวเลย อีซื้อกินขนมกับกาแฟแล้วก็นึ่งตึ้ง บ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดึกๆบ่แล้วสิหิวบัด ไปหากินแต่สิกินไปทางแล้ว เอาพี่น้องเอกก็เป็นมื้อที่4มื้อนี้ที่เฮาอยู่โรงพยาบาลก็มีข่าวดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็คือน้องสิงไซ บืนเศร้าเพิ่นว่าก็สิได้เข้าห้องผ่าตัดแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ จะได้รับการรักษาแล้วพี่น้องเอ้ย ที่เฮารอคอยมาแต่ดนแต่นาน เนาะ ก็ถือว่าได้รับการรักษาแล้วบาดนี้ก็ดีใจนำน้องเพิ่น แต่ว่าผลสิออกมาจังใดก็ ว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้ออื่นแล้วก็มาลุ้นนำกัน มาใจจดใจจ่ออยู่โรงพยาบาลนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเวลาผ่าตัดนี่ก็หลายชั่วโมงเฮงเด้อ เพิ่นเตรียมห้องผ่าตัดไว้ให้น้องเฉพาะน้องสิงไซน่ะเบิดมื้อเลยมื้ออื่น เพราะมันเป็นการผ่าตัดใหญ่ได้ยัน ใช้เวลาดนนะพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นแบบว่าง่ายคือบ่รับเคสอื่นเลย คือรับเคสน้องสิงไซ อย่างเดียวเลยเนาะ ไป นี่ก็อยู่ในโรงพยาบาลพี่น้องกำลังเสียออกพาประตูเมื่อห้องก่อน แล้วเลยประตูเด้อบ่ซื้อแนวมากินในห้องบ่ แล้วเลย แล้ว สร้างว่าแท้ โดย เป็นจังไดตอนนี้ เล่าให้พี่ให้น้องฟังหน่อยจักหน่อยปิดไมค์นี่เอาตัว พี่น้องเอ้ยปิดไมค์ใช่นี่ ถามประตูในรถไปแล้วพี่น้องเอ้ย โทรมาบอกยายแต่บ่
ยัง
ยังเลย
ยัง
ด่านที่ได้ผ่าตัดได้
ยัง
อ้าว
เอาบ่ได้
ข่าวดีเพิ่นบ่แจ้งเรา มาโทรบอกยายเราเด้อซะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่มีหยังเนาะประตูก็ถือว่าดีใจนำนี่แหละได้ยินข่าวว่าสิได้รักษาหลานแล้วก็
อืม
โล่งใจเปรียบเหมือนกันกับนักฟุตบอลก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนะแต่ว่าไผสิแพ้หรือชนะก็
โอ้ รุ่น
ลุ้นนั่นนะอันนี้คือกัน
กับมวยกับคู่เอกนะเนาะ
เอกแหละ
ปอโต
อันว่าเปรียบแบบนี้นะก็คืออันนี้ก็ถือว่า
เพิ่นสิตื่นจักโมงมื้อนี่
โอ้บ่ทันว่า
บ่ทันว่าได้ปกติตื่น3โมงบ่ตื่น2โมงบ่
บางเทื่อ บางเทื่อ
<laughs> ไวได้เห็นว่าก็ได้เนาะ
มันอันนั้นแหละจังว่ามันความภูมิใจก็ถือว่าภูมิใจหลาย สมกับที่ว่าเฮาเที่ยวมาลองต้องลองต้องอันนั้นเลยก็ได้ข่าวว่าสิได้ เฮ็ดผ่าได้ผ่าตัดแล้ว
ก็โล่งใจระดับหนึ่งเนาะ
ก็โล่งใจระดับหนึ่งแหละแต่ว่าผลมันออกมามื้ออื่นก็คาดว่าเอ้า ก็ยังแฮ่งสิดีใจเข้ามาอีก
บืนน่ะเบิดมื้อแล้วฮู้แหละพ่อตู้เป็นจังไดก็
นั่นแหละจังหวะแหละ
บืนน่ะเบิดมื้อตอนแลงนี่มันฮู้แล้วเป็นจังไดก็ได้ เพิ่นก็สิแจ้งมาดอก
คันว่าหาบก็คือจักเบาเลยเด้ในกระโตนี่มันแบบ โล่งๆเบาๆไปได้วันหนึ่ง มันบ่ได้นั่นนอนรอลุ้นว่ามื้อนั้นมื้อนี้หั้นนะ ก็เลยถือว่ามัน
แต่ก่อนก็ยังคิดนักว่าสิได้พาบ่หรือบ่ได้พาติ
ยังคิดหนักเลยสิได้พาบ่หรือบ่ได้พา สิได้กลับหรือว่าสินอนยาวแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดให้มื้อนั้นมื้อเท่านี้มื้อหั้นนะ อันนี้ก็ถือว่า4มื้อเนาะมันก็เป็นธรรมดาแพทย์หมอเพิ่นก็ได้นอนรอมันก็บ่ได้ง่ายเพื่อสิได้
เออก็ มันเป็น
ผ่าตัดเพื่อสิได้คิว
ชีวิตคนเนาะ
ชีวิตคนมันก็ธรรมดามันเพิ่นเลย
เพิ่นก็ สิเฮ็ด อยู่ๆแล้วไปจับชวดคือหมูขึ้นมามันก็บ่ได้เนาะ
จับจวดโลด บ่ได้
ก็ต้องเตรียมเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็ หลายเคล็ดหลายเวียกเนาะเพื่อสิได้ผ่าตัดมันก็คนเป็นพันสองพันเว้ามันไล่คนเจ็บนึงก็ได้หั้นนะ
แม่น
เพื่อสิถือคิวเฮามันก็บ่ง่าย
แต่ว่าสุดแล้วได้เพิ่นเร่งให้ก็สุดแล้วนี่นะ
ก็ถือว่าชุดรอบถือว่าคือแบบเพิ่นว่าแล้วมื้ออื่นเป็นคิวของสินชัยผู้เดียวหมดมื้อ
ใจผู้เดียวเบิดมื้อว่า คนอื่นแทบสิบ่นั่นเลยนะก็นั่นอยู่ ก็คือ เพิ่นก็ให้ความสำคัญอยู่พี่น้องเอ้ยกับคนเจ็บคนป่วยเบิดทุกคน ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ มีแต่ว่าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันมื้ออื่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดแพทย์หมอ เพิ่นก็พา
ขอให้หลุดให้ตลอดปลอดภัย
โดยมีแต่นบมือแหละ
เอาภาวนาเอาทุกๆนอนกลางคืนค่ะภาวนาจังไง หลานได้ผ่าตัด ได้รักษา แต่ว่าได้ยินข่าวแบบสิมันได้สิได้ผ่าตัดบางเถื่อนอน ม่วนกะ มีบางนี่นอนคือแบบบางเถื่อตื่นแต่3 โมง2 โมงผู้เมื่อ
จักสิเป็นแนวใดเนาะ
อันนี้มันก็ถือว่ากันว่าไข่ก็เกือบจะช่างหมดแล้วแหละ
โล่งไประดับหนึ่งรุ่นกับอื่นนี่แหละ อื่นนี่รุ่นคักรุ่นแน่แต่อื่นนี่ มวยกับคู่เอกแล้วนะ ชิงชนะเลิศรอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายตัดเชือกแล้ว
ไปสิแพ้ไปสิชนะ
ไปสิแพ้ไปสิชนะก็ได้
เพราะว่ามัน รุ่นดีเหรอพี่น้องโอ้ยเนาะ พังเบิ่ง รุ่นมันนี่ก็รอฟังเบิดมืออยู่มันนี่ก็ รุ่นคือกันได้มันนี่ก็พี่น้องรุ่น
อันนี้ผู้คุณอยู่น้ำลานกับเบิ้งหมดเลยเด้งงเด้แพทย์สิขึ้นมา
รุ่นมาเพิ่นสิเปลี่ยนบ่หั่นนะย้านเพิ่นเปลี่ยนประเด็นนะ
ก็ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนแผนบ่หรือว่า สิเพิ่นสิขึ้นมานะขึ้นมาตอน4 โมง 5 โมงเพิ่นว่าโอ้แนวนั้นแนวนี้
ย้านเพิ่นว่าอ้าว เลื่อนไปอีกนี่นะบ่ได้พาสิแล้วโอ้ยนั่นแหละเฮาก็ลุ้นไปนำกัน บัดนี้เพิ่นมา confirm ก็เว้าได้ยินจากปากเพิ่นเองเมื่อเตียงเข้าไปขึ้นคุยมื้อนี้ก็ตอนแลงก็ โอเคอยู่ก็โล่งใจไประดับหนึงแล้วเพิ่นบอกว่าเตรียมไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหยัง นะ ก็คือเตรียมเบิดพร้อมหมอก็พร้อมทุกอย่างเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮาก็ได้ยินไปซั่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ระดับหนึ่งแล้ว มีแต่ว่ามาลุ้นนำกันอีกบื้นพี่น้องบัดนี้ลุ้นขั้นตอนสุดท้าย ท้ายสุดดีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือ เข้าห้องผ่าตัดนี่ก็ลุ้นระทึกเนาะแต่ว่า คือเว้าแหละบ่ฮู้ว่าสิเป็นได้มันหลายชั่วโมงเฮงได้ ตั้งแต่9 โมงหรือ10 โมงจนฮอดตอนแลงตอนเย็น บ่าย 2 3แล้วแต่ ความไวความช้าความยากความง่ายของน้องเพิ่น ฟังเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิเอาออกเบิดหรือบ่เบิดเพิ่นว่าก็เบิ่งตัวจริงอีกเทื่อนึง แม่เพิ่นเป็นได้แม่เพิ่นโอเคอยู่บ่ก็ไหวอยู่บ่
โอเค มันก็ลูกมันบ่ได้ แอวได้แอบได้นะ
อืม
มันก็นอนปกติมันถือว่ามันก็
อืม
เรื่องแพทย์เรื่องหมอแล้วมัน
อืม
ก็บ่ได้ให้ได้แอบ
อืม
มีแต่ว่า มันอยากเท่านั้นแต่มันแอวมันแอบ
เวลาหิวข้าวเนาะ
อยากเขาอยากนอน
โอเค ตัว
มัน ลึงหมู่แล้วก็เถื่อจะไปเข้าห้องนอกห้องน้ำก็ชมยายอยู่ใกล้แล้วเพิ่นก็เบิ่งให้
อื
นะเพิ่นก็แนะนำให้ไปโลดว่าเพิ่นก็รักษาเพิ่นก็แนมเบิ่ง
ม ก็ได้อยู่ได้เนาะ
มันก็อยู่ได้นำ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ตัว บ่ดีแต่บ่มีหม้องจอดรถบัดนี้
คิวเขา
เด้เจพี่เจพี่ เจเก้าเจเก้า เจเก้าเจเดิม ลงได้บ่บุอ้าวลงก่อนก็ได้ พออยู่คนดูฟังนั้นมันจะหนีบเข้า เอ้ยพี่น้องเอ้ย มานั่งคุยกันก่อนบาดนี้ เอาจังไดเฮ็ดจังไดต่อว่าทีนี้ เมื่อยอยู่ในห้องแพทย์ห้องหมอ ได้โทรหาไปตู้ดู โทรหาบอกไปตู้ดูพี่น้องนี่เนาะ แล้วสิว่าจะได แจ้งข่าวดีแล้วเบิ่งจังหน่อย กระเตบไม่ใช่งามแท้
แต่เมื่อมันนั่นแล้วมันฝากใน
เนาะ เตบเจ้าเองบ่
บอกแล้วของ FC ฝากมันเด้
บอก FC
ฝากเมื่อมันนั่นอยู่มัน
เจ้าก็พายเลย
ตายแล้วมันบ่มี
โอ้คักขนาดเอ้าโทรเบิ่งดูโทรบอกลูกบอกเมียดู มาได้ได ใช้ตัวใดแม่นบ่ เสือ แม่นบ่เสือ เออนั่นแล้วโทรพี่ นี่
แต่นั่นก็จะก็เล่นเกม
นี่ติดอยู่ บ่ฮับซ้ำ
บ่ฮับ ไปเด้อว่า
ลูกชายเนาะ โทรไปหาลูกชายหล้า พี่น้องเอ้ย เพราะว่าโทรศัพท์ยายเพิ่นบ่มี โทรมาอีกรอบนึง เพิ่นบ่ฮับก็จั่งว่ากัน
บ่ฮับเด้อ ปาโทรศัพท์ไปหลิ้นเนาะ
อย่าละ บ่ฮับก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ฮับแล้วจั่งโทรบอกเพิ่นก็ได้ วางโลดละ บ่ฮับเป็นได้ซะ ไปไสบุ ก้านเขียดน้อยบ่ ยามมันฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย อากาศอยู่ขอนแก่นน่ะก็มาถึงฮอดมื้อแรกก็ โอ้ย หนาวอีหลีเนาะ หนาวแท้หนาวว่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่าวเตียงก็มาได้ 3-4 มื้อนี่แหละพี่น้อง ก็พาทางประตูมา ทางน้องสินไซมานอนโรงพยาบาล 4 คืนเนาะ เมื่อวานนี่ก็ตัดบิลตัดยอดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พังเบิ่งอีก มื้ออื่นและผ่าตัด ผ่าตัดเนี่ยเพิ่นก็สิมาแจ้งเนาะ มาแจ้งว่าต้องได้ไปจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้ก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ย ได้จ่ายแน่นอนเนาะ ตัวนั้นนะแม่นบ่ฮู้ว่าจักแสนแหละก็บ่ฮู้พี่น้อง แต่บ่าวเตียงจำเงินไปแล้ว 100,000 บาท พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มัดจำเงินไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพังเบิ่งมื้ออื่น หาเบิ่งบิล นี่เด้ ยัง เอ้า คือขาดแล้วบัดนี้ โอ้ เนาะ ใบแทนเงินสด มัดจำผู้ป่วยนอนรักษา นี่เด้พี่น้องเนาะ 100,000 บาท มัดจำแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย 100,000 บาทถ้วน ไปก่อน ทางเบิ่งมื้ออื่น เฮาก็ไปจ่ายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเก็บเป็นเงินสด เงินสดต่างหากนะ เฮาจ่ายเอง จ่ายทุกอย่าง จ่ายทุกขั้นตอนเนาะ มื้อวานนี้ก็พาพ่อตู้ไปเบิ่งวิธีจ่ายเงินจ่ายคำ วิธีจ่ายหม่องใด เฮ็ดหม่องใด พี่น้องเอ้ย ก็พาไปบอก พอจำได้อยู่บ่ พอฮู้อยู่บ่ ฮู้อยู่ ว่า 3 มื้อ ตอนได้นอนโรงพยาบาลนี่ 3 มื้อเพิ่นให้จ่ายเทื่อหนึ่ง จ่ายเทื่อหนึ่ง จ่ายเทื่อหนึ่ง คือกันกับน้องหมูคือกัน น้องนาคือกัน พี่น้อง ก็มีแต่ว่าไปบอก จะได้ให้มีความรู้ไว้เนาะ วิธีการจ่ายเงินจ่ายคำ ก็มาลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นสิเข้าห้องผ่าตัดแล้วเนาะ <laughs> ไอ้ใช่ปะ <laughs> ครับผม พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปนอน มื้อแลงข้าวน้ำบ่เอาบ่ อิ่มคักแน่บ่ อิ่ม ข้าวกล่องนี่แหละ เฮาก็กินนี่แหละ อยู่ข้างๆ นี่แหละ ยังอยู่บ่เงินเฮาไว้ให้
ยังอยู่
แต่ตอนเช้าต้องซื้อไปทุกมื้อบ่
แม่น
ซื้อไปทุกมื้อพี่น้องเอ้ย เงินให้ประตูเพิ่นเก็บไว้ซื้อข้าวให้แม่น้องชิงชัยก่อน เอ้า เก็บไว้ เก็บไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำ โดย พี่น้องเอ้ย เทื่อเราไปก่อน เราอยากกินข้าวอยากกินหยังก็ได้ ใครอยู่ ตอนนี้ก็เราก็ซื้อเป็นแล้ว เราซื้อเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเบิดอยู่แล้วบ่
จักอยู่
ใบหยังนั่น นี่
20
20 อันนี้เด้
50
อันนี้ฮู้อยู่แล้วเนาะ 100 อ้าว พี่น้องเอ้ย คืออยู่ซั่นนะ
ต่อตัวนี้แล้วยังบ่ทันฮู้ ไปนำบ่แม่ ตัวนี้แล้วบ่ทันฮู้เลย
เจ้าไปสั่งแนวกินอยู่ในร้านอาหารนะ มันนี่นะ คูปองพี่น้องเอ้ย อันนี้แทนเงินสด เจ้าไปซื้อ เจ้าสั่งข้าว เอานี่จานหนึ่ง เอานี่จานหนึ่งแหละ เพิ่นเอาข้าวมาให้แล้ว เจ้ายื่นนี่ให้เพิ่น โอ้ย ยื่นนี่เพิ่น เพิ่นก็นั่นดอก เพิ่นแตะติ๊ก แต่ก็สแกนไปได้ มันตัดเงินในนี่ เงินมันอยู่ในนี่แหละ เฮาเติมเข้านี่แหละ
<laughs> นั่นแหละเว้ากับบ่เมฆเฮ็ดบ่ได้เมฆว่าอันนี้
หรือว่ามันมีอันเครื่องสแกน
เครื่องแบบนี้บ่
แม่นแม่นคือเจ้าเข้าประตูนี่แหละจะบอก เขาสิบอกว่าแตะบัตรเลยค่ะนะเขาก็ เป๊กเรียบร้อยมันตัดไปเงินก็หายไปนี่เลย
โอ
แค่นั้นแหละ
้
<laughs> คือกันกับเจ้าเอานั่นนี่ใช่นี่แหละ
แต่มันใส่ได้จักวัน
มาเข้าประตู 30 มื้อ
30 มื้อ
แต่วันเบิดเงินเขาก็ไปเติม
บ่
เขาเติมใช้200 บาท สมมติว่าเจ้ากินข้าวได้เจ้ากินข้าวจานละ50 บาทก็ได้4 จาน เบิดแล้วเขาไปเติมเงินเขา ยันใช้เบิดเด้ แต่มันบ่เบิดกะเฮาไปเอาอันนี้ให้เพิ่นเพิ่นก็คืนเงินเฮามา
อ๋อ
มันบ่ได้ยากดอก ง่ายๆสบายพี่น้องเอ้ย ใช้แทนเงินสด แต่ศูนย์อาหารแล้วเพิ่นบ่ใช้เงินสดเลย เพิ่นบ่ได้เอาเด้เงินสดมีแต่เอานี่ มันสิหม่อง ทางเจ้าหน้าที่หรือแคชเชียร์เพิ่นนั่งอยู่น่ะนั่งน่ะเจ้าก็เบิ่งดอกคนก็ไปเอาเงินสดไปให้ เติม200 300 100ก็ได้แต่เขาสิเอานี่มาให้เจ้า เอาเงินน่ะเข้าให้นี้ มันก็ตัดไปนะฮะเจ้ากินน้ำขวดหนึงก็ตัดไป10 บาทได้ยื่นให้ตัดไปตัดไปจนเท่าเบิดเงินนี่แหละ เขาก็บอกว่าเงินเบิดแล้วเขาก็ไปเติม ท่านได้ใช่บ่
ใส่แล้ว
ใช่แล้ว
ซื้อข้าว กล่องหนึ่งกับน้ำสองขวดแล้ว
เท่าไรเบิดเท่าไร
จักแล้วไปเดใช่
จัก ก็บ่ฮอด100ประมาณ100นึงเหลือ100กว่าบาทน่ะอยู่ในนี่นะ มันเข้าอยู่ได้อยู่สองกล่อง ไอ้ผู้อื่นก็เติมอีกเฮาไปสิเติมให้ดอกคำเติมบ่เป็นก็ได้
มันบ่เป็นแล้ว
ก็ไปให้เจ้าหน้าที่เพิ่นนั่นแหละ
อ๋อยืนเพิ่นคันมันพอก็เติมใหม่
นี่ แม่นแม่นถามเขาก็ได้ว่าไปเติมอยู่ไสสินะเขาก็บ้อกอยู่ดอกพี่น้องไปเติมเขา
โอ ย่านเฮาบ่จักแล้วไปเดแล้วเงินบ่ได้บ่แล้ว
นะมันบ่ได้มันบ่มีเงินเขาก็บอกว่าเงินเบิดแล้วแล้วเขาก็จะบอกให้ไปเติม
บ่ได้ โอ้เงินหมดแล้ว โอ
บ่ยากนะบ่มีหยังยากดอก
้ นั่นแหละจังหวะ
อยู่ในเฮานี่แหละอยู่ในนี่ปาก ถามเอาเพิ่นบอกเบิดอยู่ดอก
ก็นั่นแหละจังหวะ
เฮามาไทยใหม่ๆก็แบบนั้นแหละบ่จักเลอะเลเลอะลงหน้าลงหลัง มีแต่ปากนี่บ่ตายย้อนปาก ถามไปเรื่อยๆ ถามบ่จักหยังถามเพิ่นก็บอกบอกบอกนั่นแหละ ก็เป็นเองมัน
ก็อันนั้นแหละถือว่าประตูก็ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วเตรียมแล้วรู้จักเป็นทางขึ้นลง
ก็บ่มีไผเป็นคือกันนั่นแหละ ก็บ่คิดยากปานใดเนาะ
ก็บ่คิดยากบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะแล้วก็ฟังเขาปากสำเนียงเสียงปากเขาก็มันสิจำได้แน่บ่ได้แล้วก็ใครแน่หั่นนะใครกว่ามาแต่ก่อนๆ เนาะหมดทึบเลย
ก่อนนี่ตันจุลูเลยแต่ก่อนนี่เนาะ
จันจุลูเลยแหละซ้ำ เอาลิงเขา เมืองว่าเพิ่นว่าอันแหละ
โล่งนี่แล้วตอนนี้เนาะ
แล้วตันไป
โอเค ไปซั่นพี่น้องเอ้ย ก็เวลาก็สมมาพาควรแล้ว เฮาก็สิขอตัวไปหลับไปนอน ไปพักไปผ่อนก่อนแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป พ่อตู้ก็นอนจักโมงแต่ละมื้อพ่อตู้
8-9 โมง
อาบน้ำนอนแล้วเนาะ
อาบน้ำแล้วนอน
มื้ออื่นก็ไปลุ้นนำกันอยู่โฮงหมอพู้นแล้ว ว่าสิว่าแนวใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่เข้มแข็งหั้นแหล้ว แจ้งแม่ตู้นำแน่ เพิ่นบอกเพิ่นนำแน่ว่าสิได้ผ่าตัดแล้วเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย เอาละ ไป สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอตัวไปนอนไปพักไปผ่อนก่อน มื้ออื่นเจอกันอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน้องสิงห์ไซได้ผ่าตัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ดีใจนำ
สบายดี
ต้องขอขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่ผลักดันและก็เป็นกำลังแรงใจให้ทั้งบ่าวเตียงและน้องสิงห์ไซ ครอบครัวน้องสิงห์ไซ จนได้มาฮอดมื้อนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน บุญค้ำนำสู่ บุญค้ำนำส่ง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ แบมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าให้มาพาน มารฮ้ายก็อย่าให้มาเบียด และกิเลสจัญไรอย่าให้มีมาใกล้ บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไป สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงกับพ่อตู้และก็น้องมิขอตัวลาไปก่อน เจอกันมื้ออื่นเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไป ไปนอนบาดนี้